สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft นะครับ โอ้หมาป่าอีกแล้วครับหมาป่าหมาป่า หมาป่าจะกัดเราไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ ฟันซะดีดิมาให้เราฟันฟันเล่นเลยโอ้ ไปได้นะ เฮ้ยแน่จริงเอามาสิโอ้โหแย่แล้วโกเลม โกเลมโกเลม นี่เลย พอดีบีอดีตกับเจ้าเก่าครับ ไปก่อนแล้ว <laughs> ไม่อยู่เพราะงั้นไม่ยุ่งกับบ้านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วครับ N เอ็น พี ซี แล้วครับพูดผิดเหรอ เฮ้ยหมาป่า โอ้โหกินวะ หมาป่ามันบ้า อืม ตายแล้วไปไหนเนาะ ไปทางโน้น ไปโน่นไปโน่นเร็วเร็วเร็ว หนทางยิงอีกยาวไกล โอ้ ไปต่อครับ เกียรติ นี่ หาป่าให้หมดเลย ไปต่อครับ อ่า เร็วเร็วเร็วรีบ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  โอ้ยตายแล้วเฮ้ยปลาปลาปลา ว่าย อุ้ยใต้ทะเลสวยมากครับเมื่อกี้ครับ ที่เจออะไรเนี่ยครับ เฮ้ยซอมบี้ อุ้ย อะไรเนี่ยครับเฮ้ยเงาอะไรครับ เดี๋ยวผมลองไปดำน้ำเล่นดูดีกว่าครับ อะไรเนี่ยครับ อย่าว่า เฮ้ย อย่าว่ามีสมบัติอะไรอยู่ใต้น้ำทะเลนะครับ อุ้ยอะไรครับเมื่อกี้ อู้บ้านเหรอ เอออย่าเลย เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนครับเดี๋ยวหายใจไม่ออกครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ดำน้ำไม่ต่อครับ มีตัวอะไรบ้างเอ่ยอู้ซอมบี้ครับ หมุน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  โอ้โอ้ขึ้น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 เร็ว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 โอ้ย โอ้เดี๋ยว โว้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  เดี๋ยวเฮ้ย อ้าวเราทิ้งดาบไปแล้วสวยแล้ว เก็บดาบได้ครับ มาซอมบี้ใต้น้ำ เข้ามาดิครับ โอ้สวยแล้วโอ้ ลืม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  เฮ้ยเต่า เต่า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 กระเต่ากับต่ายใครวิ่งเร็วกว่ากันครับก็เต่าครับ เฮ้ยเต่า เต่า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  ไปไปไป เดี๋ยวกินข้าวก่อน เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับว่าในเกม Minecraft เนี่ยมันจะมีเต่าเลยครับเอาขอแล้ว ไหนนะตีเต่าครับ ตีเต่าครับลงไปในน้ำไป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 เออมาตามสังหาร นี่เนี่ย นี่เนี่ย ถ้ากำจัดเต่าแล้วเนี่ยครับมันจะได้อะไรเนาะ ได้อะไรครับ อืมโอ้ยให้ตายดิ ใต้ทะเลมีเมืองด้วย โอ้โหใกล้ตอนคืนแล้วเฮ้ยซอมบี้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยเมื่อกี้เจอซอมบี้ครับ ตามมาไหม จะตามมาเหรอ เมื่อกี้เจอเต่าครับ Amazing มากเลยครับเอาพักผ่อนครับ เออ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวก็เช้าครับ พอดีไม่อยากเสียไปสู้กับซอมบี้ครับอุตส่าห์เก็บของมากขนาดนี้ครับ เฮ้ยผึ้ง อ้าวซอมบี้ถูกเผา ผึ้งจ้าผึ้ง ทำร้ายรังผึ้งดีไหมเนาะอย่าเลยเมื่อก่อนนี่ เขียนแล้ว creeper creeper เดินทางต่อครับ อุ้ยซอมบี้ใต้น้ำ โอ้ โอ้โห สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว ซอมบี้ อุ้ยกินก่อนครับ อ๋อ ร้อยเฟื่อเลือดกันครับ อันตรายครับ อุ้ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับมีแต่เดินวนเกาะไปวนเกาะมาครับเป็นการผจญภัยครับเฮ้ยตัวอะไร ซอมบี้ใต้น้ำเหรอหรือเต่าเต่าเหรอ จริงๆ ครับ มา กับตัดวัว หนึ่งสองเรียบร้อย ทางนั้นข้ามอีกก่อนหนึ่งครับ คงไม่มีปลาฉลามนะครับ อุ้ยเต่า โอ้โหไมค์ครับภาคนี้ถือว่าดีอยู่ครับมีเต่าด้วยครับ ค่อยๆว่ายน้ำไปครับ เอาละอุ้ยเมืองหิมะครับ ขึ้นไปครับเมืองหิมะครับ เฮ้ยเมืองหิมะครับ เฮ้ยเต่าเต่าครับ มาขอขี่หลังเต่าละ อู้มีลูกเต่าด้วยครับ เต่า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 นี่กำจัดเต่ากำจัดเต่า เต่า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  เต่ามากำจัดเต่าครับ นี่นะ อ้าวได้สาหร่ายครับ อ้าว โอ้ได้สาหร่ายนี่เองถ้าเรากำจัดเต่า เอาไปหิมะครับแล้วก็ปิดคลิปได้เลยครับ เป็นการผจญภัยครั้งสุดยอดครับ เฮ้ยกระต่ายครับ ขึ้นครับ เรียบร้อยครับอุ้ยลื่นครับ ดังนั้น ปิดคลิปแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย